สวัสดีจ้าเพื่อนๆทั้งหลายเนาะพี่น้องจ๋าท่านผู้ชมพร้อมเด้ออ่าช่วงนี้รู้สึกว่าการทำคลิปเรียวของพวกเราจะเจอปัญหาแทบทุกคนเนาะพี่น้องจ๋าจะเจอปัญหาแทบทุกคนนั่นก็คือหน้าที่ลดยอดวิวลดการเข้าถึงบ่ถึงเพื่อนๆเด้อซึ่งมันเป็นอะไรที่พวกเราอ่าต้องฝ่าฟันเนาะพี่น้องเนาะต้องฝ่าฟันจุดนี้ไปให้ได้บางคนก็ท้อเด้พี่น้องเห็นเจ้าของติดแดงติดลบอะไรก็ท้อก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องจ๋าแต่มันบ่มีผลเด้อยายกบจะออกมาบอกว่ามันบ่มีผลในการที่พวกเราจะสร้างรายได้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ติดแดงตรงนี้บ่ใช่เฉพาะช่องน้อยๆอย่างของพวกเราเพื่อนๆจ๋าช่องใหญ่ๆเพิ่นก็เป็นเด้อพี่น้องเด้อช่องใหญ่ๆเพิ่นก็เป็นซึ่งยายกบเด็กก็ได้ออกมาดูเพิ่นไลฟ์สดหลายคนหลายอาจารย์หลายปากหลายเสียงพูดเนาะพี่น้องเนาะก็พูดคืออ่ากะคือกะที่ยายกบพูดเป็นทำนองเดียวกันนี่แหละพี่น้องจ๋าว่ามันลดเนาะพี่น้องมันลดเนื่องจากว่าการเข้าถึงมันบ่ถึงพอการเข้าถึงบ่มันบ่ถึงมันก็จะลดทุกช่องทางพี่น้องจ๋าบ่ว่าจะเป็นการรับชมวิดีโออ่าการอ่าเข้าถึงการเข้าไปมีส่วนร่วมหรือว่าการโต้ตอบเนาะพี่น้องแล้วก็ช่องประสิทธิภาพพี่น้องจ๋าซึ่งตัวของยายกบก็ลดเด้อพี่น้องเด้อของยายกบก็ลดบ่ใช่ว่าบ่ลดเนาะพี่น้องลดสองช่องคือกันเด้อพี่น้องก็เอามาบอกมากล่าวมาเล่าสู่กันฟังมาแชร์ประสบการณ์เนาะพี่น้องจ๋าบ่ต้องไปกังวลเราก็ลงคลิปปกติเด้อพี่น้องเด้อลงคลิปให้อัน ปกติทำปกติพี่น้องไลฟ์สดนี่ก็เป็นการช่วยได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นการช่วยได้ซึ่งบางคนอาจจะบ่รู้เนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็บางคนเพื่อนๆก็อาจจะทิ้งเวลาเนิ่นนานไปเนาะถ้าได้ผู้ติดตามถึงห้าร้อยคนหรือว่า หนึ่งพัน คนแล้วให้ไลฟ์สดเลยเด้อเพื่อนๆเด้ออย่าไปทิ้งเวลาไว้เนิ่นนานพี่น้องจ๋าเพราะว่าการสะสมคะแนน หกหมื่น นาทีอ่าการสะสมนาที หกหมื่น นาทีก็เป็นงานหินอยู่พี่น้องจ๋างานหินกว่าผู้ติดตามอีกเด้อพี่น้องผู้ติดตาม ห้าพัน คนนี่ทำยังไงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อกว่าจะหน้าที่จะครบ หกหมื่น นาทีนี่ทำยังไงผู้ติดตามก็ได้พี่น้องจ๋าให้ไลฟ์สดบ่อยๆให้ลงคลิปบ่อยๆนะ เป็นสม่ำเสมอพี่น้องแล้วก็เขาไปมีส่วนร่วมในทุกช่องทางเด้อพี่น้องจ๋าในทุกช่องทางเพื่อเปิดค่าการมองเห็นเด้อเพื่อนๆเด้อยายกบเอามาแนะนำเพราะว่าตัวยายกบเองพี่น้องยายกบเอาประสบการณ์ของยายกบมาบอกนั่นก็คือผู้ติดตามพี่น้องจ๋าผู้ติดตามถ้าเราไลฟ์สดแล้วมันเป็นการเปิดค่าการมองเห็นที่ดีเหมือนที่ยายกบบอกพี่น้องจ๋าผู้ติดตามก็จะตามมาลงคลิปบ่อยๆคนก็จะเห็นเล่ามากขึ้นหลายๆกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อหลายๆกลุ่มทำคลิปหลากหลายสไตล์นั่นแหละพี่น้องการทำคลิปบ่ใช่ว่ายากหรือก็บ่ใช่ว่าง่ายแต่ที่หนักใจก็คือตรงนี้แหละพี่น้องแล้วจ๋าเพราะว่าช่วงนี้ทำแล้วมันการเข้าถึงมันบ่ถึงบ่มีคนดูคลิปพี่น้องหรือว่ายอดคลิปอ่ายอดการดูคลิปมันน้อยพี่น้องจ๋ามันน้อยมันน้อยกว่าช่วงอ่าที่ผ่านๆมามันก็เลยทำให้อ่ะทุกช่องทางหรือว่าทุกประสิทธิภาพที่พวกเรามีมันลดลงเนาะพี่น้องเนาะมันลดลงมันก็นี่แหละมันก็จะเจอปัญหาเหมือนกันทุกๆคนพี่น้องจ๋าเหมือนกันทุกๆคนเด้อบ่ต้องไปน้อยอกน้อยใจแบบละเพราะฉะนั้นการเข้ามามีส่วนร่วมกับเพื่อนๆคือคืออ่าข้อนี้คือหัวใจหลักๆเลยพี่น้องจ๋าบ่ว่าจะเป็นการอ่า ไลฟ์สดบ่ว่าก็จะเป็นอ่าคอมเมนต์บ่ว่าจะกดไลค์กดแชร์พี่น้องจ๋ากดอ่าติดตามก็คือกันพี่น้องหันแหละให้ทำสุกทำทุกช่องทางให้มันครบเด้อพี่น้องแต่ว่าอย่าทำถี่ทำบ่อยเกินไปเดี๋ยวจะเกิดอ่า session เบิดอายุหรือจะโดนปิดกั้นบัญชีพี่น้องจ๋าให้ทำอยู่ในสายกลางให้ทำอยู่ในสิ่งที่พอดีพอดีเด้อพี่น้องเด้อแล้วจะเป็นประโยชน์แก่ตัวเราเองแล้วก็เป็นประโยชน์ในทุกช่องทุกช่องช่องทางเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเอาไปอันศึกษาเอาไปพิจารณาเด้อตามที่ยายกบบอกพี่น้องจ๋าบ่ต้องมาเชื่อยายกบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือแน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 วแนวทางที่ยายกบทำมาแล้วก็ได้ผู้ติดตามเนาะพี่น้องจ๋าที่ทำมาแล้วก็ได้ผู้ติดตามแล้วกันอ่าได้อ่าหน้าที่เนาะถึงว่าช่วงนี้หน้าที่จะลดเพราะว่ามันเป็นทุกคนซึ่งบ่ซึ่งบ่บ่ได้เป็นเฉพาะของยายกบหรือว่าบ่ได้เป็นเฉพาะของเพื่อนๆเพราะฉะนั้นมาสู่อย่าท้ออย่าถอยพี่น้องไปสร้างเอารายได้ให้นำกันแล้วก็พวกเราพี่น้องชาวเรียวพี่น้องจ๋าจับมือกันเด้อพี่น้องจับมือจับกลุ่มจับก้อนให้กันแน่นๆพี่น้องช่วยเหลือกันซึ่งการทำ อ่าคลิปเรียวพี่น้องจ๋าพวกเราเป็นชุมชนเดียวกันพี่น้องเป็นพวกเราเป็นชุมชนเดียวกันบ่ต้องไปคิดว่าโอ๊ยฉันดูคนนั้นฉันทำคนนี้ฉันกดโน่นกดนี่บ่เห็นมีอะไรกลับคืนมาพี่น้อง อ่าพวกเราต้องเปิดใจคุยกันเปิดอกคุยกันพี่น้องจ๋าว่าการทำคลิปพี่น้องเราก็ถ้ามีเพื่อนเยอะเขามาเยอะแล้วมันก็มันก็จะตอบคอมเมนต์เยอะบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันจะมีแต่ละ user พี่น้องจ๋าแต่ละวันมันจะมีกำหนดในการตอบคอมเมนต์หรือว่าในการมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆเนาะพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าหน่อยแต่ก็ไปทุกไปมีส่วนร่วมกับทุกบ้านแน่นอนเพื่อนๆอาจจะใจเย็นนิดนึงบางท่านเพื่อนๆไปกดไลค์กดติดตามกดแชร์เขาเขามีเพื่อนเยอะเขาก็อาจจะยังมองบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นใจเย็นนิดนึงช้าๆได้พร้าเล่มงามคือโบราณเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นเอาไปอัน ทำตามเด้อพี่น้องเด้อเอาไปทำตามเอาไปลองดูได้ประโยชน์แน่นอนจ้า